สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่องเช็คแชมป์มอเตอร์ Channel เนาะวันนี้แปมจะพาทุกคนนะคะมาชมรถพ่วงแม่ลูกนะคะ ที่บอกไว้หลายคลิปแล้วเนาะพี่ปอนว่าจะรีวิวสักทีหลังจากเก็บงานเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งการเก็บงานครั้งนี้นะคะ ก็จะมีทำสีกระบะใหม่เนาะแล้วก็ใส่ยางใหม่22เส้นนะคะ แล้วก็แต่งหน้าเงาให้เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยแล้วได้เวลาที่เราจะเผยโฉมเขาสักทีนะคะ คันนี้นะคะเป็น Victor Neo ปี 62 ตัวแท้นะ Neo แท้นะคะ ปี 62 คันนี้จะเปิดราคาไว้ที่อยู่ที่ 3,350,000 บาทนะคะ ใช้เงินดาวน้อยเหมือนคลิปที่แล้วที่ว่าเราทำ38 นะคะ ก็คือดาว 200,000 ใช้ 350,000 พร้อมประกันเนาะส่งค่างวด 60 งวดนะคะ อยู่ที่ประมาณ 73,000โซโล่แต่ต้นคลิปเลยแล้วกัน
เนี่ยสภาพนี้เราแต่งให้แล้วลูกค้าไม่ต้องไปแต่งเพิ่มเลย
ไม่ต้องแต่งเพิ่มแล้วยางก็เปลี่ยนใหม่ให้แล้วเรียบร้อย สีกระบะก็เก็บให้แล้วเรียบร้อยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะ คันนี้นะคะ เข็มไมล์น้อยมาก ประมาณเท่าไหร่พี่
90,000 กิโล
90,700 กว่าโลนะคะคันนี้
ครับ 90,000 กิโลปี62เนาะ
ใช่62
เอาไอ้รถแค่2 ปี ปี2 ปี
2 ปี
นะครับเกือบ2 ปีแล้วกันนะครับ แต่งหน้าเงาชุดนี้ชุดใหญ่ให้เลยนะครับ ทั้งไฟปัตตานีให้ด้วยนะ10 ดวงนะครับ ลูกค้าไม่ต้องไปแต่งเพิ่มแล้วนะครับ จัดใหญ่จัดเต็มเลยคันนี้ ไหนๆมันก็หล่อแล้ว
แต่งเลย <laughs>
นะแต่งเองที่นี่เลยนะครับเรา
ใช่
เนี่ยแต่งชุดแก้มเงา
จัดแต่งเองได้เลย
ครอบแล้วก็ แก้มข้างนะครับ
นี่ค่ะ
กาบข้างประตู
อันนี้มันเป็นลายดอกไม้อยู่แล้วใช่ปะ
ใช่เป็นลายซากุระ
ซากุระ
สวยๆเลย นะครับ ชุดนี้ก็ประมาณ 2-3 หมื่นประมาณนี้
ประมาณอยู่
ถ้าจำไม่ผิดนะครับประมาณนี้สั่งเองกับมือแต่ราคาไม่รู้
<laughs>
นะ <laughs> ครับ
ถ้ารอบที่แล้วที่เราแต่งตัวซีรีส์หัวลากไปก็อยู่ประมาณ30,000 บาทอะแต่ถ้าเป็นตัวเนี้ยน่าจะแพงกว่านั้นหน่อยๆ
ใช่มันเป็นหน้าเต็ม
แพงกว่านั้นหน่อยๆใช่
แต่คันนี้ผมยังคงเอกลักษณ์ไว้สำหรับ ของนีโออยู่นะ ให้เป็นตัวนีโออยู่
ก็คือกระจังหน้าสีบอล
ใช่ครับให้แต่งเต็มก็มันดูไม่สวยครับ มันเด่นไม่หมดอ่ะมันไม่มีอะไร สวยมันเป็นเงาหมดเลยนะ
อ่ะเดี๋ยวเราพาเดินชม คร่าวๆก่อนแล้วกันนะคะแล้วเดี๋ยวจะยกดัมให้ได้ชมภายในพื้นกระบะอีกทีหนึ่ง
ครับผมคันนี้เป็นกระบะ3 มิตรนะแม่ลูกเลย บิ้วใหม่ทั้งสีครับทั้งลูกเลยแม่ลูกเลยนะ
ใช่ ทั้งกระบะ
นี่เป็นลอนตรงนะ
5 รั้วนะคะคันนี้
5 รั้วเนาะให้ดูมุมกว้างหน่อยนี่5 รั้วนะครับ3 เมตร ยางก็เปลี่ยนใหม่เรียบร้อยยางหลังเป็น
อพอลโล
อพอลโลหน้าก็ Bridgestone นะครับ
ใช่แล้ว
ยางใหม่เปลี่ยนที่นี่เองเลยนะครับระบบไฟเช็คมาหมดแล้วนะครับ เปลี่ยนไฟใหม่หมดเลยอ่ะเป็น LED นะครับ
คือง่ายๆว่าคันนี้คือเราเก็บงานพร้อมวิ่งแล้วเหลือแค่ว่าลูกค้ามาซื้อไปแล้วขับออกไปได้เลย
เป็น LED ใช่ครับน้ำมันเครื่องเราไม่เปลี่ยนถ่ายนะ
แค่นั้น
เช็คเปลี่ยนอย่างเดียวคันนี้นะครับ
อันนี้
ตัวลูกเป็นยางวินฟอร์สนะครับ ยางจีนไปนะครับ ยางจีนไปเดี๋ยวยางอะไรเดี๋ยวหาเส้นดีๆให้คนนี้นะครับ
ซึ่งจะใส่2อันเลยเนาะฝั่งนู้นด้วย
ใช่เป็นแม่ลูกเพราะแม่ลูกตัวนี้มาห้อยที่ตัวหางอย่างเดียวนะครับ
ตัวลูกทั้งหมด
นี่ยางข้างหลังเป็นวินฟอร์สนะครับ ตัวลูกเป็น10น็อตนะครับ10น็อตเลยมาคู่กันอยู่แล้วคันนี้ นะครับ นี่สวยๆ
แต่จะบอกว่าน้ำหนักตัวรถนะก็ถือว่าหนักหนาอยู่เหมือนกันประมาณ12ตันกว่าเนี่ยพี่ตัวแม่นะ
มันเป็นคอกสูงไว้ไง
ใช่เป็นคอกสูงด้วยมันก็เลยดูหนักนิดนึงนะคะส่วนตัวลูกก็อยู่8ตัน8นะ
นะครับ ใช่ครับเนี่ย 8 ตัน 8บิวให้ใหม่หมดแล้ว
ใช่
มาตรฐานนะ น้ำหนักประมาณนี้นะครับ
<laughs>
แต่อยากให้เบากว่านี้ก็ตัดรั้วลง
ใช่ค่ะ
ให้มันเสมอหัวกำลังสวยดี นะครับ
ให้เหลือประมาณ3รั้วไหม
3-4รั้วกำลังสวยดี
อันนี้มัน 5รั้วเนาะ
นะครับ ได้ครับเนี่ย ส่วนรั้วบนเราทำ เหล็ก ไว้คล้องกับ
เข้าไป
ไม่ใช่ไอ้นั่นนะไอ้นะ ตะแกรงข้างเจาะรูให้หมดแล้วนะ
เพื่อใส่ตะแกรง
ตะแกรงข้างให้หมดแล้ว
ปิดทึบ
ใช่ครับเนี่ย ลูกค้าไม่ต้องไปทำเพิ่มนะครับเราทำให้หมดแล้ว นะครับนี่เก็บงานสีสนิมอันนี้เก็บให้หมดเลย นี่ไปดูเป็นเพจตัวลูกหน่อย ตัวนี้เป็นเพจปี62นะครับนี่เลยเป็นเพจ กิบกิบนะครับกิบกิบ
สติกเกอร์ติดหมดแล้วเรียบร้อย
ใช่ครับติดให้หมดแล้วนะครับ อาบน้ำเมื่อกี้แล้วก็ทำไฟให้ด้วยเป็นราวข้างไปหมดเลย ทั้งแม่ลูกนะครับ ตัวแม่ก็ ทำเหล็กราวผ้าใบไม้คลุมผ้าใบแล้วก็เหล็กจับตะแกรงนะครับฝาข้าง นี่ยางสวยๆนะ พร้อมวิ่งงานเลยครับตอนนี้ รอสุดในตอนนี้นะครับ
หล่อหล่อ
รอเลยตัวนี้ยังรอแล้วก็มีคันนะ ตัวนั้นเป็นตัว ออฟโรดนะครับนี่3.4เหมือนกัน
แต่ว่าตัวแม่ปี59ตัวลูกมันจะเป็นปี63นะคะว่าเดี๋ยวรอบหน้าจะรีวิวให้ได้ชมอีกที
ตัวนี้เป็นหน้า on-road นะครับ มีคันเดียวที่เป็น on-road นะครับแต่งเงาเรียบร้อยแต่คันนั้นยังแต่งไม่สุดนะครับยังแต่งไม่สุด
ยัง
มาเดี๋ยวให้น้องแปม ยกดัมนะครับยกดัมให้ดู แล้วก็จะยกหัวให้ดูเครื่องด้วยนะครับ ขอดูแผ่นเพจหน่อย
เชิญ
นะครับดูแผ่นเพจหน่อยนิดนึงครับคันนี้ 5.250 นะครับก็ตัวนี้เป็นเฟือง842นะ
ช้า
842ก็ยังเร็วอยู่นะครับ
ช้า เร็วเหรอ
842 ครับ
มาดูเลขไมล์หน่อยไหม
ให้ดูเลขไมล์หน่อยแล้วกัน
อาชา
คันนี้ไม่มีเบาะด้านซ้ายนะ
ข้างในจะเป็นเบาะนอนนะคะเดี๋ยวดูเลขไมล์ก่อนเดี๋ยวแปมให้ดูข้างในอีกทีหนึ่ง97,000นะจ๊ะ700นะ
เบาะนอน
นี่ภายในนะคะ ด้านข้างนี่จะเป็นเบาะนอนทั้งหมดเลย ดูด้านบนนิดนึง โอเคพี่
มาเดี๋ยวไปตามฟังเสียงเครื่องกันเลยครับ แล้วมาดูใต้ท้องกระบะแล้วก็หัวเก๋งกันเอาตัวลูกขึ้นก่อนนะ ท่อยังสวยเลยครับเนี่ยท่อเดิม ท่อยังไม่ดำเลยนะท่อยังอยู่ ขึ้นแล้วตัวลูก พอแล้วพอแล้ว จำดัมซิ่ง เรื่อยเลยเรื่อยเลยเรื่อย โอเค เร่งเครื่องหน่อยเร่งเครื่องหน่อย 90,000 กิโลไมล์แท้ๆครับคันนี้ ดับเครื่องเลย เดี๋ยวพามาดู พื้นกระบะบ้างนะครับ นี่พื้นกระบะนะครับ พื้นกระบะเราไม่พ่นนะครับแต่เขาพ่นก็พ่นให้ได้นะครับตัวนี้ นะครับนี่ พื้นไม่ทะลุนะครับมีบุบ ตรงกลางนิดนึงตรงใต้กระบอกดำนะครับ ฝาข้างเป็นสนิทนะครับฝาข้างเดิมนะไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ตัวนี้เรามีเปลี่ยนแค่ ครับ ฝาข้างดำแต่ตัวฝาท้ายไม่ได้เปลี่ยนพูดผิดนะครับ นี่ นะครับดูตัวลูกเนี่ย มืดหน่อยนะ คนสะดำ มองไม่เห็นเลยตอนนี้ <laughs> มองไม่เห็นพื้นตัวลูกเลย
ดูไฮไลท์แล้วกัน
มาดู
ปากเปิดปะ
เปิดสลักให้หน่อย
นี่เหรอ
ระวังตีหน้า <laughs> อีกด้านหนึ่งด้านหนึ่งก้มลงนะระวัง โอเคเห็นไหมเกือบไปแล้วนิดนึงเกือบไปแล้วเมื่อกี้
เกือบหัวแตก
<laughs> บอกไปแล้ว
อ่ะเจนจ้ะ อันนี้ภายในนะคะ
พื้นตัวลูกน่าจะ ใช้โหดกว่าตัวแม่นะดูพื้นเดี๋ยว บุบหน่อยนะ ตัวแม่ไม่บุบเลยนะครับ นี่พื้นฟ้า พวกพื้นข้างนี้ก็พ่นให้ใหม่นะครับพ่นใหม่หมดเลย ไปดู ตัวแม่กันต่อครับ
อันนี้หนูยกหัวรอแล้วนะ
ยกหัวดูเครื่องเนาะ ให้ดูความสดกันเลยคันนี้
โอ้ยมีถังสีรออยู่
ทั้งสีช่างลืมมาออกนะครับ นี่ชัดซีเราไม่พ่นสนิมนะไม่ยุ่งนะตัวนี้ไม่ยุ่ง ให้ดูความเดิมเลย กระบอกไม่รั่วนะครับไม่มั่วไม่รั่วไม่สึกครับ เครื่อง
ต้องยกสูงกว่านี้หน่อยหนึ่งไหม
AO94 นะครับ ยกขึ้นนิดนึง
และดู
มองไม่ชัด
เตี้ยๆนิดหนึ่งยกขึ้นอีกหน่อย
ตอนนี้รถพ่วงเรามาเรื่อยๆนะ ส่วนมากตอนนี้เป็นรถพ่วงมากเลย
พอยัง
สุดหรือยัง
ไม่รู้
ไปสุดเลย เดี๋ยวสุดมันตัดเอง
พอละ กลัว
เอาที่นี่เหรอ
พอนี้แหละพอละ
มันมืดอ่ะ กลัวอะไรนั่นคิดดีเอง นี่เครื่องครับ เป็นไงล่ะ
นะ
โอ้โหยืนดูเฉยเลยไม่ช่วยกันเลย
ไม่ก็เมื่อกี้มันหัวมันโยกโยกแล้วกลัวมันไอ้นี่ทับ
เนี่ย โอ้ อะไรเนี่ยนะครับดูพื้นครับพื้นหัวนะครับ ด้านหน้าครับเดิมครับไม่ชนนะครับ แผงกันความร้อนยังเดิมอยู่นะครับ ส่วนตัวเครื่องนะครับ 3D4 ครับตัวนี้ หารอยเยิ้มอยู่ไม่มีนะครับ รอยเยิ้มไม่มีนะครับ
ไม่มีไม่เจอ
หาไม่เจอไม่ใช่หรอกไม่มี
มันไม่มี
ไม่เจอ นี่ ทำมังน้ำยัง สวยๆเลยนี่น้ำยายังเขียวอยู่เลยนะ น้ำยาเขียวอยู่เลยนะครับ หม้อน้ำนะครับหม้อน้ำยังเป็นแผงเดิมอยู่นะครับยังไม่เปลี่ยนนะครับ นี่จะสี่ หน้าขอดูด้านหน้าหน่อย ด้านหน้ารถหน่อย
ไม่ได้เปิดกระจังไว้ให้เมื่อกี้เดี๋ยวเอาลงก่อนเดี๋ยวเปิดกระจังหน้า
อ้าว ได้ ให้ดูแผงหม้อน้ำด้านล่างนะครับ อ๋อลองพึ่งด้านล่าง ก็ยังสวยอยู่ครับ คีบยังไม่ล้มนะครับ นี่มาดูฝั่ง ด้านขวาเนี่ย กระปุก power ปุก ไม่รั่วนะครับ เครื่องแห้งๆนะครับ เครื่องแห้งๆเลยนะครับ สวยกิ๊บนี่ หัวลงหน่อยเดี๋ยวขอดูกระจังหน้านิดนึงครับ ให้ดูความเดิมๆหน่อยนะครับ นี่หัวเก๋งด้านบน สวยอยู่ครับ บอกเลยว่าคันนี้เงาตาแตกเลย สวยจัดนะครับ ยุคนี้ต้องแต่งครับ ไม่แต่งให้ตามเขาไม่ทัน
มาแล้ว
โอเคมาดู กระจังหน้ากันบ้างนะครับ ออนรถถือว่า
รู้สึกว่าจะเป็นทุกอย่างแล้วเหลือแต่ขับรถเป็น
ใกล้แล้วใกล้แล้วนะใกล้แล้วใกล้เป็นแล้วนะ ตัวหน้าออนรถผมว่าสวยสุดละของวิกเตอร์นะ
หมดเลย
ดูข้างหน้าครับ นี่ ไปดูตะเข็บข้างหัวเลย
ลงไหม
เอาลงหน่อย เสียวตีหัว อีนั่งอีนั่งโอ้ยช่วงแขนสั้น
คนเขาเรียกคนตัวเล็ก
นี่ครับด้านล่าง ด้านหน้าครับตะเข็บหน้านี่ครับ นี่ ให้ดูเลย เหมือนเดิมครับด้านหน้า น็อตอาร์คไอ้น็อต มาร์กยังอยู่นะครับ ไม่เคลื่อนนะครับ ฝั่งด้านขวานะ แต่ส่วนมากคนขับเขาจะเอาด้านซ้ายเข้าอยู่แล้ว คงไม่มีใครเอาด้านขวาเข้ามั้ง
ฮะ
<laughs> นะครับนี่ สวยๆเลยครับคันนี้ราคาเราตั้งไว้เท่าไหร่นะ
สำหรับคันนี้นะคะแบบแจ้งไว้ตั้งแต่ต้นคลิปแล้วเนาะราคาจะเป็นราคาอยู่ที่ 3,350,000 บาทนะคะใช้เงินดาวน้อยเนาะก็ใช้อยู่ที่ 200,000 บาทนะคะใช้ 300,000 บาท 350,000 พร้อมประกันหัวหางนะคะแม่ลูกเลยก็จะส่งค่างวดเนี่ยอยู่ประมาณ 73,000 นะคะ60 งวด ประมาณนี้คร่าวๆ
โอ้ยใช้350,000ออกรถเลยนะตัวนี้
ใช่ใช่
โปรโมชั่นนะเอาฝากกระจังหน้าหน่อยนะครับ
ว่าช่วงเนี้ยอาศัยว่า ยุคนี้เนาะโอ้หัว
ยุคโควิดยุคโควิด
ยุคโควิด
เกือบไปแล้วเกือบหัวแตกไปแล้วอีกด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่ง
ไหนวะเดี๋ยว
อีกด้านหนึ่งนั่นแหละ เอียงหน่อยเอียงหน่อย
เอียงเข้ายัง
ยังไม่เข้า
พอละ เอ้ยไม่เข้าวะ
ไม่เข้าเลยเนี่ย ตายแล้ว
เออ
ไหนบอกว่าเป็นหมดไงไม่เป็นแล้วเนี่ย
มันไม่เข้านี่
ไปเข้าไป
พอละอะ
อ๋อ
นิ้ว
นิ้วโอ้
โอเค
ปิดแรงไหมเนี่ย
ก็สำหรับยุคนี้นะคะก็ใช้ดาวน้อยๆแล้วกันเนาะสำหรับคนที่อยากได้รถพ่วงแม่ลูกไปใช้งานนะคะณตอนนี้ที่พร้อมสุดก็คือมีคันนี้แล้วก็จะมีอีกคันนึงก็คือคันนู้นนะคะ
นี่เลยสวยๆ ตัวนั้นเป็น3 มิตรเหมือนกัน
สามมิตรเหมือนกัน
แต่นั้นเป็น4รั้วนะ เป็น4รั้วกำลังแต่งหน้าเงาอยู่ยังไม่จบนะ ยังไม่จบอะไรยังมาไม่ครบนะครับ
<laughs> ค่ะก็ความพร้อมก็จะมีอยู่ประมาณ2คันนะคะก็ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะสามารถโทรเข้ามาได้ที่เบอร์แปมเนาะเบอร์แปมนะคะเบอร์ 0835954428 นะคะส่วนเบอร์พี่ทิพย์จะเป็นเบอร์ 094 นะคะ 6291494 สามารถโทรมาได้ทั้ง2เบอร์เลยแต่เบอร์แปมนะคะสามารถ add ไลน์ได้ส่วนเบอร์พี่ทิพย์โทรเข้าโทรออกได้อย่างเดียวนะคะ
สวยๆนี่รถล่องมาใหม่อีกคันหนึ่งครับตัวนี้เลย
ยังให้ดูแค่นี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้า
เอาให้ดูแค่นี้ก่อน
เดี๋ยวรีวิวจัดเต็มให้
คันนี้เป็นปีอะไรปี62เนาะ
61
61เหรอ
61 61 ราคายังไม่เปิดเดี๋ยวรอก่อน
โอเคนะ 61 ครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าถ่ายรีวิวชมนะครับ
ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้แปมด้วยนะคะเพื่อที่จะได้พบกับคลิปใหม่ๆตลอดเนาะแล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะช่วงนี้โควิดชุกชุมเหลือเกินเนาะไปไหนมาไหนก็ดูแลสุขตัวเองด้วยนะคะ
ใช่ครับ
<laughs> ใส่แมสพกเจลแอลกอฮอล์ด้วยนะ
นะครับ ครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับจะรีวิว
จ้า
รถล่องให้ดูนะพวกไม่ลูก
เดี๋ยวลดล่องแล้วกันจ้ะ
นะครับ
แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ไปเอาดัมลงหน่อย
จ้ะ
อ้าว ท้ายมันแตกแล้ว
ทำได้
ได้เป็น3ทางเดี๋ยวซ่อมให้นะครับตัวนี้เดี๋ยวซ่อมให้นะครับ3ทางน้ำมันนะครับ เอาแม่ลุกก่อนเลย แรงๆหน่อย โอเค
ลงปะ
ลงดินิ่มนวลเลย
โอเค